โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้เน้นเสียงหนักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่เจอกันนานก็คงคิดถึงเสียงของผมบ้างแหละ แล้ววันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Train to WhatTheFood ซีซั่น2 นะครับ วันนี้จะมีโคตรชีสจากทั่วทุกมุมโลกมาเลยนะครับ เอ้ยโลกไม่ต้องโลกไม่ต้องรอเรือ ทั่วทุกมุมโลกนะฮะ นี่อยากจะบอกว่าวันนี้จะทำเมนูยอดฮิตเลย เป็นเมนูที่เป็นของทอด
บ้านเราชอบเอาอะไรมาทอดบ้าง
โอ้โหบ้านเราคือทอดทุกอย่าง
แห กระถิน
กระถินผ้าป่าวัดไหนวะ วันนี้นะครับเราก็เลยเหมาชีสจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ นี่มาทำกันเลยในครั้งนี้ก็คือชีสทอด ชีสที่เขานิยมเอามาทำชีสทอดเนี่ยชีส stick ชีสบอลต่างๆ คือตัวนี้เลยมอสซาเรลล่านะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้มาทำแค่มอสซาเรลล่าแต่จะมาทำนี่เลย10ชีสทั่วทั้งมุมโลกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับวัตถุดิบว่ามีอะไรกันบ้างไข่ไก่เนาะแป้งอเนกประสงค์หรือแป้งทอดก็ได้ 3 เกล็ดขนมปัง เครื่องปรุงที่ผมจะเอามาใช้กับตัวแป้งเนี่ยผมจะใช้นี่เลย 1 ก็คือมัสตาร์ดนะ 2 คือพริกไทย 3 คือเกลือและ 4 คือน้ำมันทอด เดี๋ยวเรามาเริ่มการทำกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับผมจะเริ่มด้วยนี่เลยมอสซาเรลล่าชีสแหล่งกำเนิดของเขาก็คือประเทศอิตาลีมันยืดหยุ่นมากเลยตัวเนี้ยเอาไปใส่พิซซ่าเอาไปใส่บอโรงเนสเอาไปใส่อะไรวะลาซานญ่าหั่นชีสเนี่ยเป็นแท่งกันไปก่อนเลย บางคนชอบแท่งใหญ่แท่งเล็กอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะว่าชอบกินแบบไหน
ชอบแท่งใหญ่
อ๋อชีสอ่ะขั้นตอนนะฮะ
ตอกมือเดียวได้ป่ะตอกมือเดียวได้ป่ะ
เอามือเดียวได้ตอกด้วยหัวก็ได้
อ่ะไหนโชว์
อันนี้ มัสตาร์ดเลยไม่เยอะไม่เยอะพริกไทยประมาณนี้ เกลือ หลังจากนั้นคนอีกหนึ่งครั้งให้เข้ากัน จะมาตั้งน้ำมันรอนะครับให้น้ำมันร้อนก็แนะนำว่าเป็นน้ำมันปาล์มนะครับเราจะไม่ใช้น้ำมันพืช
คุณปอนเขารู้ไหม
โอ้โห ไอเรื่องสาระมันอยู่กับผมหมดไงเอาตัวชีสเนี่ยคลุกกับแป้งแห้งก่อนเลยหนึ่งทีเอามือกดๆนะฮะเอามือกดๆแบบนี้นะลงใส่ไปในไข่ได้เลยนะครับแบบนี้จากนั้นคลุกเกล็ดขนมปัง ประมาณนี้จริงๆก็ถามว่าได้ไหมได้แล้วแต่ผมจะแตะไข่อีกหนึ่งทีเพราะอยากให้แป้งมันฟูๆหน่อยอ่ะอีกทีนึงก็ไปจุ่มอีกทีนึงนะครับผมแบบนี้เลย
เคยทำชีสอย่างอื่นทอดไหม
เฮ้ยเอาจริงๆไม่เคยไอ้บลูชีสหรือว่าแบบเกาด้าชีสอะไรเงี้ยไม่เคยเลยแปลกมากอยากรู้เหมือนกันว่ามันเอามาทอดแล้วจะเป็นยังไงจริงๆแล้วการทอดของเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของทอดอะไรก็ตามอุณหภูมิของเขาควรจะอยู่ที่170องศาถึง180องศานะครับองศาเนี้ยมันทำให้ตัววัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันไม่อมน้ำมันมาต่อกันที่ชีสตัวที่2นะครับเชดดาร์ชีสนะครับจริงๆแล้วเชดดาร์ชีสเนี่ยเขามีรสเค็มๆลักษณะของเขาเนี่ยก็ควรที่จะไปอยู่ในพวกแซนด์วิชเป็นเครื่องปรุงโรยหน้าพิซซ่าหรือว่าสลัดต่างๆมาจากประเทศอังกฤษนะครับขั้นตอนวิธีการเหมือนเดิมเปี๊ยบทุกอย่างนะฮะแต่แป้งแห้งแล้วก็ไปชุบไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังแล้วก็ไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังนะฮะ
เคยทอดเชดดาร์มาก่อนไหม
ไม่เคยเชดดาร์ไม่ควรเอาไปทอดอะ
ไม่บอกอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
ถ้ามันเอาไปชุบแบบนี้มันมีแป้งมันโอเคแต่ไม่เคยมันเอามันไปทอดแบบหน้างั้นเพราะว่าชีสมันจะกระจายละลายอะไรอย่างงี้ไง
นี่อย่างที่บอกว่าเชดด้าไม่ควรเอามาทอดเพราะว่านี่มันจะทะลักออกมาแบบนี้ไง ต้องระวังนิดนึงมันดูกรอบนะเฮ้ยดูดิต่อไปนะครับนี่พาเมซานชีสนะฮะตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า3ชีสยอดนิยมของไทยนะครับเขาจะเอาไปเป็นพวกท็อปปิ้งหรือว่าทำเป็นซอสไม่ว่าจะเป็นซีซ่าสลัดต้นกำเนิดของเขามันมาจากประเทศอิตาลีนะครับผม เหมือนเดิมเลยแตะแป้งแห้งชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปัง ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาดีอยู่หน้าตาดีมากๆตอนนี้ก็เริ่มคอแห้งแล้ว เพราะว่าทอดมาตั้งกี่อย่างแล้วเนี่ย3อย่างอะน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันระเหยเข้าคอนะเดี๋ยวผมขอเครื่องดื่มหน่อยนะครับทีมงาน โอ้ยน่ารักที่สุดนี่ <laughs> อ้าวโหชาอู่หลงทีพัดนะครับสูตรไม่มีน้ำตาลด้วยนะทุกคนนี่ต้องบอกได้เลยว่าเวลากินของมันของทอดเยอะๆเนี่ยเรารู้สึกไม่ดีใช่ไหมครับเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องหาอะไรกินคลีนนะครับเพื่อสุขภาพนะครับมาล้างคอกันสักหน่อยนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับบอกได้เลยว่าหาเครื่องดื่มที่เหมาะสมมากที่จะมากินคู่กับของทอดแบบนี้นะครับนี่ชาคลีนคลีนล้างคอเนาะแล้วก็ไปกินของทอดต่อฟิน สดชื่นมากกินแล้วก็รู้สึกว่าคลีนจริงอย่างที่พูดไปแต่ได้ยินมาว่าเขามีอีกสูตรหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่เป็นชาอู่หลงทีพัทสูตรกลมกล่อมเหมือนกันด้วยโอ้ อร่อยเฮ้ยอันนี้ดีจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินของทอดมาก แต่อยากจะบอกว่ากินของทอดคู่กับอะไรก็ไม่ดีเท่ากินคู่กับชาอู่หลงทีพัทนะฮะที่หอมชัดสดชื่นจัดเต็มเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสุขภาพนะครับซึ่งเขามีนะครับทั้งหมด2สูตรด้วยกันนะครับสูตรแรกนี่จะเป็นสูตร no sugar ไม่หวานนะครับไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ ได้รสชาอู่หลงแท้ 100% ด้วยนี่นะครับสูตรที่2นะครับเป็นสูตรที่บอกได้เลยว่าเป็นสูตรกลมกล่อมนะครับหวานน้อยน้ำตาลน้อยเพียง 3% เท่านั้นหอมกลิ่นชาเขากลิ่นดอกไม้อ่อนๆนะครับบอกได้เลยว่าหอมสดชื่นมากยังไม่หมดแค่นั้นนะครับซึ่งมี OTPP สารธรรมชาติที่พบในชาอู่หลงเท่านั้นโอ้โหเรียกได้ว่าสดชื่นธรรมชาติแล้วก็คลีนด้วยซ้ำนะครับต่อมานะครับจะเป็นสวิตชีสนะครับถ้าสมมุติเราไปเจอตัวชีสสวิตแบบ original เนี่ยจริงๆเขาจะเป็นรูพุนนะพี่ กลิ่นก็ เหมือนถุงเท้าอับอะเพราะมันบ่มไงเพราะว่ามันผ่านการบ่มมามันเป็นงี้แหละปึ๊บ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  โอ้โหเรียบร้อยนะครับสวิตชีส ต่อไปนะครับ blue cheese เขาใช้เชื้อราในการหมักนะเขียวๆเนี่ยนี่ก็คือเชื้อรานะครับแต่เป็นเชื้อราที่กินได้นะไม่ต้องตกใจนะครับผมปกตินะครับเขาจะเอาไปกินกับพวกแครกเกอร์หรือว่าเอาไปกินกับสลัดมันแตกเนาะด้วยความที่มันเป็นเชื้อราอันนี้เกาะดีมากเพราะเขามีความชื้นสูงมาก
เมื่อตอน EP ครั้งก่อนคุณฟอยเขาทำได้ดีมากในบทบาทของพิธีกรและเชฟและการให้ความรู้ไม่เลือกตัดแล้วเอาพี่ฟอย มาแทนให้แทนบ้านใครเนี่ย
อ้าวแทนพี่ปอนดิครับแล้วผมก็เข้าไปผมก็ทำกับพี่ฟอยไง
ไม่ให้ออกทางบ้าน
ไม่ออกทางบ้าน คนเดียวพอลงทอดกันดีกว่านะฮะ ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วเดือดแล้วต่อไปนะครับเป็นชีสที่6นะครับกูด้าหรือว่าบางคนจะอ่านว่าเกาด้าเพราะว่ามันเป็นชีสจากประเทศเนเธอร์แลนด์ใครที่ทราบนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะอ่านว่ากูด้าหรือว่าเกาด้ากันแน่นะครับลักษณะนะครับจะเป็นแบนๆแบบนี้แล้วก็เคลือบด้วยขี้ผึ้งนะฮะเขานิยมทานเปล่าๆกันแต่ถ้าไม่ทานเปล่าๆสามารถเอาไปใส่ในสลัดได้เป็นตัวเครื่องปรุงของซุปได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาจะมีรสเค็มนิดๆนะฮะขออนุญาตตัดขี้ผึ้งออกไปนิดนึงเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทานได้หรือเปล่า อันที่7นะครับผมจะใช้เป็นอีดามชีสเหนียวนุ่มกลิ่นคล้ายถั่ว อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนเดิมเลยขั้นตอนก็คือ คลุกแป้งแห้ง ลงไข่ อุ้ยนุ่ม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 ชีสที่8นะครับกามองแบรมันมาจากประเทศฝรั่งเศสแน่นอนนะฮะแล้วอันนี้นะไม่ได้กินแค่กับขนมปังได้อย่างเดียวนะครับกินกับผลไม้ได้ด้วยอู้ครีมมี่ โอ้นุ่มมากนุ่มมาก อันนี้อร่อยมากอันนี้ต้องเบามือหน่อยนะฮะเพราะว่าอ่อนไหวมากนี่แนะนำว่าไฟแรงหน่อยนะไม่งั้นชีสอาจจะเจอน้ำมันแล้วก็เละจัดอันดับว่าทอดยากที่สุด เพราะว่ามันครีมมี่มากมาต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาทำตัวเฟต้าชีสกัน เนี่ยมาจากประเทศกรีกนะฮะชีสสดไม่เค็มมากเมนูที่นิยมเลยเนี่ยก็คือ กรีกสลัดราดด้วย balsamic นะครับก็เลยถ้ามันน้ำเยอะแบบนี้นะทุกคนซับเขาก่อนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวลงไปทอดนี่ระเบิดตูมตามกันเลยนะฮะเต๋าๆเนาะน่ารักน่ารัก ชีสสุดท้ายอ่านว่าบรีนะครับบรีชีสนะครับเป็นชีสที่นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสอีกแล้วนะครับชีสบ่มนุ่มเมนูที่ทานคู่กันเนี่ยเขาบอกมาว่าจะเป็นแพรนะครับแล้วก็ธัญพืชต่างๆนะครับแครกเกอร์ก็ทานด้วยกันได้แล้วก็แยมผลไม้ต่างๆด้วย โอ้โหกลิ่นไม่ธรรมดากลิ่นเนี่ยเป็นน้องของบลูชีสกับเฟต้าเลยต่างเนี่ยตระกูลชีสบ่มนี่กลิ่นแรงทุกอันเลยนะ เรียบร้อยนะครับ10ชีสทอดทั่วทุกมุมโลกเราก็จะเอาไอ้พวกชีสทอดต่างๆเนี่ยไปจับคู่กินกันว่ามันกินกับอะไรแล้วมันเข้าแล้วมันอร่อยบ้างนะครับเอาไป move ก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยแล้วนะครับนั่นก็คือการชิมโอ้โหอยากจะบอกว่าทอดยาวนานมากกว่า10ชนิดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันก่อนเลยก็คือมอสซาเรลล่าชีสนะครับมันคือชีสยอดนิยมที่เอามาทำชีสทอดอ่ะ อย่างที่รู้กันนะครับว่ามอสซาเรลล่าเนี่ยนิยมนะครับเอาไปกินคู่กับ ไม่ว่าจะเป็นลาซานญ่าหรือพิซซ่าก็ได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมด้วยนะฮะโอ้พิซซ่านี่นุ่มมาก
เราถือสัตว์นะถือสัตว์
ขอบคุณทีมงานนะฮะซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่า เข้าซอสในพิซซ่ามันจะค่อนข้างจัดจ้านเราก็จะกินตัวมอสซาเรลล่าเนี่ยตามเข้าไปมันเหมือนช่วย blend ให้รสชาติมันกลมกลืนกันมากขึ้นต่อนะครับนั่นก็คือเชดดาร์ชีสนะครับนี่อยากให้ดูหน้าตามันสวยงามอยู่นะมันเป็นแบบส้มๆเนาะ เฮ้ย มันไม่มีข้างในเลย อันนี้มันละลายหมดผมกินแต่แป้งผมว่ามันละลายไปเกาะกับขอบแป้ง ตรงนี้หมดแล้วเพราะผมได้กลิ่นชีสตัวนี้นะครับเชดดาร์นี่จะนิยมกินกับเบอร์เกอร์หรือแซนด์วิชก็ได้นะครับผมอ่ะ พอมีไอตัวชีสทอดเนี่ยมันเพิ่มความเค็มเข้าไป ส่วนตัวผมว่ามันเข้ากันมาถึงชีสตัวที่3นะครับนั่นก็คือพาเมซานชีสเนาะอย่างที่บอกว่าอันนี้กลิ่นแรงโอ้โห อันนี้ไม่ได้ไม่ต้องเคี้ยวก็รู้แล้วว่ามันแข็งมากเอามาทอด แต่ ขออนุญาตลองชิมกับสลัดหน่อย เวลากินกับสลัดเนี่ยผมให้ผ่านอยู่แต่ถ้ากินเปล่าๆนี่ไม่ผ่านนะฮะต่อไปนะครับเป็นสวิสชีสนะครับ อันนี้ลักษณะเหมือนเชดดาร์เลยชีสละลายไปวนรอบของตัวแป้งอีกแล้วนี่กินคู่กับแครกเกอร์นะฮะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเข้ากันแต่มันแอบแห้งไปนิดหน่อย ผมว่ากินกับซุปได้อยู่ต่อไปนะฮะเป็นชีสตัวที่5นั่นก็คือ blue cheese นะฮะอันนี้ก็คืออยากลองที่สุดกลิ่นออกมาจากตัวแป้งแล้วอะแค่ยังไม่ได้เคี้ยวนะ โอเคกูเลิกพอ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า blue cheese เนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมกินเปล่าๆกันเท่าไหร่เขาจะกินกับพวกเครื่องดื่มเช่นไวน์แต่วันนี้เราไม่มีแต่เรามีสิ่งที่นี่เรียกว่าผู้ช่วยของเรานี่นะครับผมเป็นชาอูหลงทีพัท เหมือนไอตัวบลูชีสเนี่ยมันอยู่กับลิ้นเราใช่ไหม พอกินชาเข้าไปอ่ะเฮ้ยแม่งดับกลิ่นคาวบลูชีสได้เกือบหมดเลยเนี่ยแนะนำเลยว่านี่ สมมุติทอดบลูชีสกินที่บ้านนะคะอยากเปลี่ยนอารมณ์นี่ทานคู่กับชาอูหลงทีพัทแบบนี้นะครับจับคู่เซตกัน หลอดกรูด้าชีสของเรานะครับหรือน่องไก่ทอดนั่นเองนะฮะ อันนี้นะฮะจับคู่กับซุปข้าวโพด ร้ายกาจ ร้ายกาจอีดำชีสนี่ก็หน้าตาแม่งโคตรกล้วยทอดเลยนี่เป็นแบบนี้โอเคแห้ง <laughs> อ่ะอันนี้มีความกลวงอยู่นะอ่ะดูนี่ คำแรกก็คือจืดมากเลยพอกินไปอีกสักพักนึงจะมีความหวานความเค็มก่อนจะกลืนลงคอเนี่ยมีกลิ่นแต่ไม่ได้ไม่แย่นะนี่จะเป็นการจับคู่กับแซนด์วิชนะครับโอ้โห มีความเข้ากันมากๆต่อไปเป็นกามองแบร์นะครับหรือว่าชีสตุ๊กแกทอดนั่นเอง <laughs> อันเนี้ย creamy มากจำได้เพราะว่าจับอันเนี้ยจับอยู่ก็ยังนุ่มอยู่เลย อันเนี้ยกินเปล่าๆอร่อยเลย อันนี้คือกินธรรมดาอะเปล่าๆก็คืออร่อยเลยนวลๆนุ่มๆ creamy แต่ลองจับคู่กับผลไม้ดู โคตรดี ผมว่าอันเนี้ยคือที่หนึ่งตั้งแต่กินมาการจับคู่อันนี้คือที่หนึ่งมาต่อกันที่ชีสตัวที่9นะฮะอยากจะบอกว่านี่คือเฟต้าชีสนะฮะกรีกก็ต้องจับคู่กับกรีกสลัดนะฮะ ขนลุกเลยอะถ้าคนไม่ชอบกลิ่นการบ่มกลิ่นนมที่มันเกือบจะบูดอะไรเงี้ยไม่ได้นะชีสที่10บรีชีสนะฮะบรีชีสอันนี้นุ่มมากนี่ฉีกออกมาก็คือนุ่มเลย ขออนุญาตจัดอันดับแรงใหม่นะฮะอันนี้อยู่ที่หนึ่งเลย พอทอดแล้วไม่เหมือนเว้ยกลิ่นนมบูดหายเจอกับแป้งแม่งเข้ากันมากตกใจโอเครู้เรื่องเดี๋ยวลองกินกับแครกเกอร์ดูน้ำผึ้งแยมผลไม้แยมต่างๆที่มันให้รสเปรี้ยวให้มันสดชื่นเนี่ยผมว่ามันน่าจะเข้ากัน อร่อยมากเลยว่ะ อร่อยแบบเหมือนกินขนมเลยอะเข้ามากอันนี้ผมให้ที่หนึ่งเลยอ่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่าชิมไปครบ10ชีสแล้วบางอันเข้ากันได้ดีบางอันเข้ากันไม่ได้ก็ไปเลือกดูเอานะครับแล้วก็ลองเอาไปทอดกินเล่นหรือทอดให้คนที่บ้านลองชิมดูเนี่ยอยากจะบอกว่าสาวกของของทอดเลเวอร์นะนี่ลองไปจับคู่กับชาดูนะมันเข้ากันมากมันเหมือนว่าเรากินชาเข้าไปเนี่ยมันทำให้เราแบบล้างคอแล้วมันคลีนมันทำให้กินจานต่อไปต่อไปได้อีกเรื่อยๆนะเว้ยสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองนี่ชาอู่หลงที่พัดนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปนะครับร้านสะดวกซื้อแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ